สวัสดีครับผมอยู่กับผม Jcosh นะครับ ในคลิปนี้เราอยู่ในเกม King god castle นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับการ รีไอดี นะครับ หาตัวละคร รีไอดี ยังไง ตัวละครไหนเก่ง ควรปั้นก่อนมาใช้ก่อนนะครับ แล้วก็มีเรื่องแท่นบูชาไหนดีนะครับ ในช่วงต้น แล้วก็อีกอย่างสุดท้ายนะครับที่ผมเคยอาจจะเคยพูดไปแล้ว แต่ว่าพูดในคลิปรวมๆนะครับ ก็คือเรื่องของสมบัติครับที่ผู้เล่นใหม่เนี่ยควรจะปั้นมาใช้นะครับ โอเค ขอพูดถึงเรื่อง รีไอดี ก่อนนะครับ อยู่ที่หน้าแรกนะครับ ประตูปราสาทนะครับ ให้กดมาที่ด้านบนนะครับ ตรงตั้งค่าเนาะ แล้วก็จะมีการลบบัญชีอยู่ครับ ถ้าเราสามารถลบบัญชีได้ตรงนี้เลยนะครับ เพื่อ รีไอดี ใหม่ โอเค ต่อมานะครับ ก็จะเป็นเรื่องของตัวละครที่ผมจะแนะนำให้ปั้นนะครับ โดยผมจะขึ้น tierlist ไว้ที่ด้านซ้ายนะ โอเคนะครับผม ตอนนี้ก็ tierlist ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ จะสังเกตว่าจะมีตัวละครสองตัวนะครับ อยู่ที่ S บวกนะครับ นั่นก็คือตัวแรกครับ ช็องอา กับตัวที่สองนะครับ อัลเบรอน นะครับผม ซึ่งสองตัวนี้เนี่ยจริงๆเป็นตัวที่เก่งมากๆเลยนะครับ แต่ว่าถ้าอยากจะแนะนำให้ปั้นก่อนเนี่ย ก็จะแนะนำเป็นช็องอาครับ ตัวต่อมานะครับ ที่เห็นรองลงมานะครับ ก็จะเห็นเป็น S บวก แต่ว่าต้องเป็นเลเวลสิบสอง ใช่ไหมครับ ก็คือตัวของเชลด้า ตัวเชลด้าเนี่ยก่อนเลเวลสิบสอง นะครับ มันจะเป็นตัวที่ไม่ได้เก่งมากนะครับ จะอยู่ในประมาณ tier A ถึงเกือบ S นะครับ ซึ่งมันจะสู้กับตัว เลออนฮาร์ตตอนแรกๆไม่ได้ครับ เนื่องจาก เลออนฮาร์ตเนี่ยเก่งตั้งแต่เวลหนึ่งถึงเวลแปดแบบสบายๆเลยครับ ช่วงแรกนะครับ ถ้าจะเล่นแท้ง ถ้าคิดว่าจะเล่นเกมนี้ไปยาวๆ นานๆ มากๆเนี่ย ก็ปั้นเชลด้าเลยก็ได้ครับ เพราะว่าหลังๆเนี่ยใช้เชลด้าค่อนข้างบ่อย ส่วนเลออนฮาร์ตนะครับ ตัวมันพออัพมาถึงเวลแปดเนี่ย เรียกได้ว่าก็เก่งมากๆเลยนะครับ เนื่องจาก skill มันมีทั้ง stun ลด damage ของตัวเอง แล้วก็สะท้อน damage ได้ครับ ตัวของเชลด้าตอนเวลสิบสองเนี่ยจะเก่งกว่าเนื่องจากปลุกพลังของฮีโร่นะครับ ตัวอันแรกนะครับก็คือเด็ดเดี่ยวเนี่ยแน่วแน่นะครับ มันจะได้รับป้องกันเด็ดขาดนะครับ หรือว่าโล่อมตะนะครับ ตามดาวของมันนะครับ ก็คือเป็น สาม หก เก้า สิบสอง นะครับ ซึ่งทำให้ตัวมันหนามากๆครับ ต่อมานะครับ ตำแหน่งต่อมาก็คือเป็นตัว damage นะครับ ผมจะยกมาสามตัวนะ โดยตัวแรกครับเป็นยอนนะครับ ยอนจะเห็นว่าจะอยู่ใน tier S นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะดีสำหรับผู้เล่นใหม่ซะมากกว่านะครับ ผู้เล่นหลังๆเนี่ยจะเริ่มไปใช้ตัวอื่นกันมากกว่าครับ แต่ว่าก็ถือว่ายังเป็นตัวที่เคลียร์ด่านได้ดี พี วี พี โอเคครับ เพราะว่าเนื่องจากตัวมันเนี่ยเป็นตัวที่มีความสามารถสองอย่างในตัวเดียวครับ ก็คือสามารถฮิลได้และสามารถทำ damage ได้ครับ โดยมันจะทำการปล่อยคลื่นน้ำนะครับ ไปกระเด้งใส่ศัตรูนะครับ ซึ่งถ้าโดนศัตรูเนี่ยจะทำ damage ถ้าโดนใส่ฝั่งพันธมิตรเรานะครับ จะเป็นการฮิลขึ้นมาครับ ซึ่งมันจะแรงมากๆเลยนะครับผม ตัวต่อมาครับคือฮันซีกับบอมบี้ครับที่อยากจะแนะนำให้ปั้นสองตัวนี้นะครับเป็น ดี พี เอส ที่เรียกได้ว่าเก่งเก่งที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้ครับ จริงๆแล้วจะมีตัวของอาร์มิสนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันค่อนข้าง drop ๆไปครับ เนื่องจากด่านมันก็ไม่ได้เป็นตัวที่เคลียร์ดีมาก แล้วก็ เล่นตัวของบอส clan เนี่ยก็ไม่เก่งนะครับ พี วี พี พอได้แต่ว่ามันจะแพ้เวลามาเป็นทีมนะครับ โดยฮันซีนะครับเป็นตัวที่เรียกได้ว่าใช้งานง่ายที่สุดของตัว ดี พี เอส แล้วนะครับ เพราะว่าตัวมันเนี่ยยิงเร็วยิงรัว มี damage ที่แรงนะครับ แล้วก็บางครั้งเนี่ยจะเห็นว่าอาวุธเรานะครับ มันจะมี option เสริมนะครับ ก็คือเป็น option stun นะครับ มีโอกาส stun ยี่สิบเปอร์เซ็นต์กับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งเวลามันยิงไปรัวๆเนี่ย บางครั้งมัน stun ได้รัวๆเลยนะครับ แต่ว่าระยะมันเนี่ยจะสู้ตัวของอาร์มิดกับตัวบอมบี้ไม่ได้ครับ โอเคนะครับ ตัวต่อมานะครับก็คือบอมบี้ครับ เป็นตัวที่ เก่งมากๆ เรียกได้ว่าน่าจะเก่งที่สุดใน ดี พี เอส แล้วครับ ความยากในการเล่นเนี่ยอยู่ระดับกลางๆ แต่ว่าตัวมันจะเก่งที่สุดนะครับ ก็จะเก่งใน พี วี พี เนาะ จะเห็นคนใช้ใน พี วี พี ค่อนข้างเยอะครับ โดยเวลา skill นะครับ มันจะทำการปาระเบิดออกไปนะครับ โดยที่ตัวมันอยู่นิ่งๆครับ ระเบิดเนี่ยจะกระจายเป็นสามคูณสามนะครับ อืม ส่วนตัวต่อมานะครับ จริงๆแล้วเป็นตัว ดี พี เอส ที่แนะนำอยากจะให้ปั้นก่อนเป็นตัวแรกครับ อย่างน้อยก็คือค้างไว้ที่เวลแปดก็ได้นะ เพราะว่าช่วงต้นนะครับ เราจะไม่ได้เล่น พี วี พี กันบ่อยครับผม เราจะเล่นเป็นตัวของด่านกันมากกว่าเนาะ ซึ่งตัวตัวของ พี อาร์ เนี่ยมันค่อนข้างจะเคลียร์พวกการเดินทางแล้วก็ด่านพวกนี้ได้ค่อนข้างดีนะครับ ถึงด่านหลังๆเนี่ยมันจะไม่ได้เก่งมากเนาะ แล้วก็ต่อมานะครับจะเป็นเรื่องของแท่นบูชานะครับ แท่นบูชาเนี่ยจริงๆแล้วถ้าช่วงต้นนะครับ เราจะยังเราจะยังต้องอัพตัวแท่นบูชาอยู่ใช่ไหมครับ เราจะมีแต้มในการอัพแท่นบูชาเนี่ยน้อย ซึ่งจริงๆแล้วตอนเวลยี่สิบห้านะครับจะสามารถอัพได้ทั้งหมดยี่สิบห้าซึ่งหนึ่งเวลก็คืออัพเพิ่มได้หนึ่งอันนะครับ แนะนำว่าช่วงแรกนะครับให้อัพเป็นแท่นบูชาความโลภมาก่อนครับ เพื่อให้ตัวเราเล่นง่ายนะครับ ต่อมานะครับถ้าไม่ได้จะอัพแท่นบูชาความโลภแล้วนะครับ ถ้าคิดว่าตัวเองเนี่ยเล่นพอไหวแล้วเงินพอไหวแล้วนะครับ ให้ลองอัพเป็นแท่นบูชาฮีโร่หรือว่าช่างตีเหล็กดูครับสองอันนี้ก็เป็นตัวช่วยในการเล่นดีเหมือนกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวแท่นบูชานักเวทเนี่ยจะเหมาะกับบอมบี้แล้วก็ พี อาร์ มากๆนะครับ แนะนำว่าให้อัพเต็มไปเลยนะ ถ้าใส่ทั้งสองตัวนี้เข้ามาในทีมนะครับ ส่วนตัวของฮันซี แล้วก็บอมบี้จริงๆก็เหมือนกันนะครับ ก็คือจะสามารถใช้เป็นแท่นบูชาเลือดก็ได้นะครับ ในการดูดเลือดเพิ่มเนาะ แท่นบูชายักษ์นะครับ จะเหมาะกับตัวของเลออนฮาร์ดหรือว่าตัวอื่นๆที่แท้งเหมือนกันนะครับ อย่างช็องอาก็พอพอโอเคเหมือนกันครับ ก็แท่นบูชาโดยรวมจะมีแค่นี้นะครับที่จะแนะนำ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่ผมจะใช้นะผมจะใช้เป็นแท่นบูชาฮีโร่ครับแล้วก็แท่นบูชายักษ์กับแท่นบูชาความโลภเนาะอันนี้คือเซตที่ผมชอบนะ ต่อมานะครับจะขอพูดถึงเรื่องสมบัติสำหรับมือใหม่นะครับแนะนำว่าสมบัติสำหรับมือใหม่เนี่ยก็ใช้เป็นธนูตัวนี้ครับธนูตัวนี้เนี่ยสามารถหาได้จากพวกกล่องพวกนี้เลยนะครับ ส่วนอันนี้นะครับยาวิเศษนะครับยาวิเศษเนี่ยจะต้องหาจาก พี วี พี ครับจะอยู่ตรงนี้เนาะโดยใช้เป็นเหรียญเหรียญของ พี วี พี นะครับ ซึ่งเราก็สามารถเล่นแล้วก็ได้รับมานะครับแล้วก็จะมีการรีแต่ละซีซั่นก็จะได้รับมาเยอะด้วย อีกชิ้นหนึ่งนะครับที่จะแนะนำก็คือหอกทะลุนะครับหอกทะลุเนี่ยจะช่วยให้เราเล่นง่ายนะครับก็คือเพิ่มระยะโจมตีแล้วก็เพิ่ม damage เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่นะครับก็จะหาจาก พี วี พี เหมือนกันเลยนะครับเหมือนกับเมื่อกี้นี้นะครับ โดยรวมนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยก็จะมีประมาณนี้เนาะดูดูหกตัวด้านบนเลยก็ได้ครับว่าควรจะปั้นตัวไหนเนาะแล้วก็สมบัติก็ดูตามนี้ก็ได้ครับส่วนแท่นบูชาก็ตามที่ผมพูดไปนะครับ ว่าให้อัพแท่นบูชาความโลภมาก่อนนะครับเพื่อให้ตัวเราเล่นง่ายนะครับ ก็คลิปนี้จะมีแค่นี้นะครับผมใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับสวัสดีครับ